กลายเป็นขวัญใจพี่ป้านาอาไปแล้วสำหรับน้องเดมี่ลูกสาวแมทธิวดีนลิเดียสรันรัตน์ดีนขวัญใจของใครหลายๆคนที่มีดวงตากลมโตขนตางอนปากเป็นกระจับที่ดูยังไงก็เหมือนกับตุ๊กตาจริงๆน้องเดมี่ขึ้นแท่นเป็นพี่สาวหลังแม่ลิเดียคลอดลูกชายคนที่สามน้องดีออน และทางด้านลิเดียก็มักจะออกมาโพสต์โมเมนต์น่ารักๆของพี่น้องทั้งสามคนอยู่บ่อยๆ ล่าสุดทางด้านลิเดียแมทธิวได้พาลูกๆทั้งสองคนน้องดีแลนและน้องเดมี่ไปเยี่ยมร้านนางเอกสาวคนดังเบลล่ารานีที่ได้เปิดร้านคาเฟ่ใหม่โจสแบนอฟฟี่ก็เลยพาลูกๆไปแสดงความยินดีแต่งานนี้ต้องบอกเลยว่าลูกสาวน้องเดมี่สร้างตำนานอีกแล้วหลังได้เจอกับพี่เบลล่าเพราะช็อตที่ถ่ายรูปด้วยกันน้องเดมี่หันไปเหลือบมองพี่เบลล่าซึ่งก็ไม่รู้ว่าตะลึงในความสวยหรืออย่างใดโดยทางด้านลิเดียได้โพสต์รูปภาพพร้อมแคปชั่นเอาไว้ว่า Congratulations on your new store in บี เค เค พี่เบลล่าคลิปสุดท้ายงานนี้ต้องยกให้เป็นตัวตึงของบ้านดีนไปเลยจ้า